สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง atmjourney Hello. Good morning. We're going to Harrods today. Harrods อยู่ทางขวานะคะ นั้นเป็นซาร่านะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ Harrods ใหญ่มากซาร่า มาแล้วตรงนี้ตรงหัวมุม หมวกอันนั้นน่ารักมากเลย bucket hat ไปเลยใบนี้ น่ารัก Prada ขวาเป็น Hermes มีรองเท้า ซ้ายเป็น Dior
Excuse me a minute.
โอ้ เดินเข้าไปอีก เป็นกุชชี่กับ Alexander McQueen กุชชี่นี่เราเคยมาซื้อที่ช็อปนี้แล้ว บริการดีมาก เนี่ยมีกระเป๋าหลายรุ่น มีแซงโลลอง เป็นกุชชี่ เบอร์เบอรี่ อันนี้เบอร์เบอรี่อะมัม ใช่เหรอ แบรนด์นี้ ที่ Harrods นะ Loewe Valentino Tom Ford Bulgari Miu Miu Chloe and Ballon แล้วก็มี Givenchy นะคะ มา always come here. นี่เป็น Chanel นะคะ Cartier ช็อป Cartier นะ ดูแหวนนี้สักก่อน รู้จักแบรนด์นี้ไหม พี่อันเป็นเหมือนแบบ wedding Tiffany and Co
Jag ska lugnt service.
น่ารักอะ
Man måste
ช็อปมันกว้างมากแล้วพี่อรันนะ คริสต์มาสแล้ว I expect for Christmas gift. ก็คือในแต่ละชั้นนะคะ ตอนนี้เราจะมาดู Christmas World ชั้น LG มีชั้น G เป็นร้านอาหาร ชั้น 1 เป็นพวกของช้อปปิ้งผู้หญิงเนาะ ชั้น 2 ก็เป็นของผู้ชาย ชั้น 3 ก็เป็นเกี่ยวกับแต่งบ้านอย่างเงี้ยเนาะ ชั้น 4 เป็นของเด็ก ชั้น 5 เป็นซาลอนเสริมสวย ชั้น 6 ก็เหมือนกันเป็นซาลอนนะ We're going to the gift shop first. ต้องเดินผ่านหลายร้านเลย ตรงนี้เป็นพวกขายกระเป๋าเดินทาง ร้านแว่นตาข้างใน Harrods ทะลุไปตรงโซนที่เป็น gift shop ร้าน gift shop ของ Harrods นะ เยอะมาก แม่จะเอาสีไหน Mom, what color you want? แบบนี้ที่สะพายก็มี Christmas World เย้ หมายว่าเป็นคริสต์มาสแล้ว ร้านขายแชมเปญน่ารักอลันบอกว่า this champagne price is £2,000 ว้าว โมเอ็ดนะคะ ขวดละเกือบ 3,000 ปอนด์เห็นไหมประดับไฟคริสต์มาสแล้วข้างในร้าน Harrods ใหญ่มากเลยดู Big bottle for celebrate ขวดละ 4,000 pounds 4,000 ปอนด์ โอ้ เกือบ 20,000 เฮ้ย gift set ของขวัญ มาแล้ว อะไรอ่ะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต น่ารักอ่ะ ของขวัญเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลโก้ด้วยนะ ของเด็ก โซนเด็กก็มีเยอะ ถึงแล้ว ต้นคริสต์มาสใหญ่มาก เขาแต่งร้านใหม่นะ มันจัดเป็นโซนต่างๆกัน นี่เป็น only Christmas zone for Christmas decoration not the gift shop yet, but it looks so nice, so pretty. I want that deer. Oh, that's cute. Big Santa Christmas decoration เห็นไหมกวางอยากได้กวางปีนี้ Hello gift shop แล้ว คนค่อนข้างเยอะนะ คนมาช็อปของคริสต์มาสกัน ใหญ่มากเลย ชอบ นี่ people กระเป๋านี้ที่คนไทยชอบซื้อไปช็อปกันเด็กนักเรียนนะเนาะอาย่าเอาไหมอาย่ามีกระเป๋า Harrods มี gift shop มีตุ๊กตา ช็อกโกแลต น้ำชานี่เป็น Harrods Food Hall นะคะ จะ busy หน่อยนี่มันช่วง lunch โอ้ That's look nice Pon.
Well,
Yeah. อยากกินทุกอย่างเลยอ่ะ นี่เป็น beef Wellington ด้วย What is that? Look big.
I don't know.
Cauliflower. Oh, okay. นี่เป็นพวก pork pie พาย Scotch egg
So you can still eat.
มีพาย
Oh, I'm so hungry.
ก็ดี เป็น sausage roll, traditional sausage roll. I'm so hungry.
What's that? Chicken pad thai, I think.
มีซูชิด้วยใน Harrods แล้วก็มีคาเวียร์ คาเวียร์แล้วก็มีแซลมอนเนี่ยโหอยากกิน เอาละ200 กำลังสั่งอาหารอยู่
Can we get what rice do you want?
กุ้งตัวใหญ่มาก เยอะ เป็นโซนของหวานเนาะ
Yeah, we've got to
นี่ว่าพี่หมี มันอลังการมาก ตะลึงไปเลย ลาดูเล่คริสต์มาส คริสต์มาส Halloween cake. Which one, honey?
โอ้ยเอาอันไหนดี
If you enjoyed this episode of ATM Journeys, please like. If you really enjoyed, please subscribe. Until next time, this is ATM Journeys.